ความเดิมตอนที่แล้วหลิงฮันสอบผ่านนักหลอมโอสถระดับปฐพีและชนะการประลองเขาจึงได้เปลวเพลิงวิญญาณของเฉิงเฟยจุนมาครอบครองหลอมรวมเป็นหนึ่งกับของตนเฉิงเฟยจุนกลายเป็นสายลับของเงาเขาไปพบกับชายชรานามว่าลั่วและเจอกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่แต่งหน้าราวกับเด็กผู้หญิงในโรงงิ้วดูเหมือนว่าการมีอยู่ของเด็กแต่งหน้าคนนี้คือสิ่งปกติในสถานที่แห่งนี้เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไงเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สามารถสนับสนุนช่องหรือเลี้ยงกาแฟแอดมินได้ในช่องทางการสมัครสมาชิก หรือเปย์ Super Thanks ได้นะคะ ขอบคุณครับ
เฉิงเฟยจุนยังคุกเข่าแน่นิ่งดวงตาก้มต่ำไม่กล้าสบแสงโคมเสียงขมขื่นลอดไหลฝันว่าข้าน้อยผิดมหันต์ขอนายท่านโปรดลงโทษผิดมหันต์ชายชรานามลั่วยังจิบชาช้าๆแต่เสียงของเขาเปลี่ยนไปด้วยแรงกดดันราวหินพันตันผิดเช่นไรเฉิงเฟยจุนกัดฟันแน่นเสียงขาดสะบั้นเมื่อเอ่ยคำว่าเปลวเพลิงวิญญาณในร่างของข้าน้อยถูกช่วงชิงไปแล้วเสียงชาแทบพุ่งทะลุลำคอของลั่วออกมาเขาลุกพรวดทันทีดวงตาแปรเปลี่ยนเป็นดังเหยี่ยวเพลิงในคืนมืดเสียงคำรามกัดฟันเบื้องล่างว่าเจ้ารู้หรือไม่เปลวเพลิงวิญญาณลูกนั้นพรรคเราลงทุนไปเท่าไหร่รู้ไหมว่ามีผู้อาวุโสเจ็ดคนเดินทางข้ามแดนแทรกซึมเข้าแดนต้องห้ามเพียงเพื่อล้อมรวมมันเข้ากับเส้นปราณของเจ้าข้าน้อยรู้ข้าน้อยรู้ดีเฉิงเฟินจุนสีหน้าซีดเผือดเสียงสั่นเหมือนคนใกล้ตายแต่มิอาจหลีกเลี่ยงได้เลยจึงมาเพื่อแจ้งท่านลั่วด้วยตนเองพร้อมรับโทษอย่างเต็มที่ท่านลั่วเงียบไปชั่วครู่เสียงหายใจค่อยๆสงบก่อนจะเอ่ยเย็นเหยียบเล่ามาตั้งแต่ต้นจนจบถ้าเจ้ากล้าปิดบังแม้แต่เสี้ยวเดียวข้าจะควักดวงจิตเจ้าดูด้วยตนเองขอรับข้าน้อยจะเล่าตั้งแต่ต้นจนจบเฉิงเฟยจุนกล่าวอย่างร้อนรนแต่ก็ไม่ลืมแต่งแต้มคำเล่าให้ตนดูบริสุทธิ์เขากล่าวว่าหลิงฮันจงใจวางแผนชิงเปลวเพลิงวิญญาณมานานใช้แผนหลอกล่อผ่านเฉิงไขฟู่และจงใจเล่นละครจนเฉิงเฟยจุนจำใจต้องพนันเปลวเพลิงวิญญาณก่อนจะฉวยโอกาสช่วงสั้นๆขณะที่เขาหมดสติชิงเปลวเพลิงวิญญาณไปท่านลั่วนั่งฟังเงียบๆสีหน้าไม่เปลี่ยนไม่มีคำชมไม่มีคำโกรธจนกระทั่งเฉิงเฟยจุนเล่าจบแล้วเขาก็ถามเสียงเรียบแต่ฟังแล้วเย็นเยือกกว่าเดิมว่าเจ้าบอกว่าเขาชิงเปลวเพลิงวิญญาณของเจ้าในเวลาเพียงไม่นานที่เจ้าหมดสติใช่แล้วขอรับเฉิงเฟยจุนพยักหน้าแรงข้าย่อมรู้ว่าเปลวเพลิงวิญญาณนี่สำคัญเพียงใดเกี่ยวโยงถึงแผนการยึดตำหนักแสงดาวแม้ต้องถูกม้าฉีกเป็นห้าส่วนข้าก็ไม่มีวันมอบมันให้ใครโดยสมัครใจ แววตาเคลือบด้วยความกลัวตายและความอยากรอดแต่ท่านลั่วกลับไม่แยแสไม่เชื่อคำสาบานไม่เชื่อคำพูดใดเขาเพียงคิดในใจผู้ใดสามารถดึงเปลวเพลิงวิญญาณจากผู้ฝังด้วยวิชาลับทั้งยังทำได้ในระหว่างที่อีกฝ่ายหมดสติโดยไม่ทิ้งร่องรอยเขาถามต่ออย่างเยือกเย็นแล้วเจ้าบอกว่าหลิงฮันมีเพียงแค่ขั้นที่หนึ่งของพุ่งพวยทาราขอรับระดับแรกเท่านั้นต่ำกว่าข้าอีกเฉิงเฟยจุนรีบตอบหวังให้หลิงฮันดูเป็นมารร้ายในร่างเด็กยิ่งขึ้นแววตาของท่านลั่วเหยียบลึกลงไม่ใช่แค่โกรธแต่เป็นความสงสัยและความหวาดหวั่นอย่างแท้จริงเจ้ามันคนไร้ค่าเสียงของท่านลั่วฟาดฟันดุจแส้ในห้องอับอากาศพุ่งพวยทาลาขั้นเจ็ดยังแพ้ให้เด็กที่อยู่ขั้นที่หนึ่งแววตาท่านลั่วเย็นเหยียบแต่แฝงด้วยความคุกรุ่นเสียหน้าไปถึงวิชาและแผนลับของทั้งสำนักเฉิงเฟยจุนก้มหน้ายิ่งกว่าเดิมแต่ในใจกลับกลัวอย่างบอกไม่ถูกเพราะเขารู้ว่าที่ตนพ่ายแพ้อาจไม่ใช่เพราะอ่อนแอกว่าหลังเงียบไปครู่หนึ่งท่านลั่วเอ่ยเสียงต่ำจากที่เจ้าเล่ามาเด็กคนนี้ประหลาดยิ่งนักสามารถก้าวเข้าสู่นักหลอมระดับโอสถระดับปฐพีในวัยเช่นนี้เกินกว่าที่เรียกว่าพรสวรรค์ได้แล้วเฉิงเฟยจุนได้แต่ขมวดคิ้วเพราะเขาไม่กล้าเอ่ยความจริงบางอย่างออกไปเช่นเด็กคนนั้นไม่ได้หลอมโอสถอย่างเคร่งเครียดจริงจังแต่กลับมีเด็กหญิงวิ่งวนอยู่ข้างๆและแม้แต่ตัวเขาเองยังย่างหมูกินกลางพิธีหลอมอย่างสบายใจและถึงขนาดนั้นยังหลอมได้ถึงสิบสี่ดาวหากเขาพูดเรื่องนี้ออกไปความกลัวที่อยู่ในใจท่านลั่วอาจกลายเป็นความสั่นสะเทือนของเงาทั้งภาคเหนือก็เป็นได้ท่านลั่วลืมตาช้าๆเสียงเหยียบเย็นดังขึ้นอีกขั้นระดับการหลอมโอสถของเขาอาจไม่ใช่แค่ปฐพีขั้นต้นแต่เป็นขั้นสูงหรือมากกว่านั้นและเช่นนั้นจึงไม่แปลกที่แม้แต่ปรมาจารย์ปฐพีสามคนยังเคารพเขาเหมือนเทพในโลกโอสถผู้ที่มีฝีมือเหนือกว่าคือผู้ที่เหนือกว่าทุกสิ่งเฉิงเฟยจุนนั่งนิ่งแต่ในใจเดือดพล่านหากข้าพูดความจริงไปทั้งหมดว่าเขาหลอมโอสถอย่างย่างหมูไปหลอมไปบางทีท่านลั่วอาจอยากรับเขาเข้าสำนักเช่นนั้นข้าจะล้างแค้นได้อย่างไรไม่ข้าต้องเห็นเขาถูกบดจนไม่เหลือเท่ากระดูกด้วยสายตาทั้งสองของข้าเท่านั้นท่านลั่วเคาะโต๊ะเบาๆเสียงนั้นแผ่วเบาแต่สะเทือนถึงหัวใจของเฉิงเฟยจุนเด็กคนนี้ไม่เพียงแต่มีพรสวรรค์โอสถล้ำฟ้าแต่ยังมีพลังต่อสู้ที่เหนือกว่าขั้นของตนเองอย่างน่าตกใจข้าจะลงมือเองเพื่อนำตัวเขากลับมาเสียงนั้นเปรียบได้ดังดาบมืดในเงาลาตีทุกครั้งที่ท่านลั่วลงมือมักหมายถึงจะไม่มีใครเหลือรอดหากปล่อยให้เด็กคนนี้โตแผนการยึดตำหนักแสงดาวของลัทธิเงาเทวะอาจพังทลายและข้าย่อมไม่ยอมให้แผนของท่านเจ้าสำนักล่มเพราะเด็กไร้นามผู้หนึ่งเฉิงเฟยจุนดวงตาเปล่งประกายเปลวเพลิงวิญญาณในมือของข้าข้าจะก้าวสู่ยอดเจ้าโอสถอีกครั้งไอ้หลิงฮันเจ้าไม่เพียงต้องชดใช้ด้วยชีวิตแต่ข้าจะดูดกลืนทุกสิ่งของเจ้าเขารีบก้มคำนับขอบคุณท่านลั่วที่เมตตาหากข้าได้เปลวเพลิงวิญญาณกลับคืนแม้ต้องแลกด้วยชีวิตข้าก็จะรับใช้ท่านลุกขึ้น ชายชรานามลั่วยกมือขึ้นช่วงสองสามวันนี้อย่าไปมีปัญหากับเจ้าเด็กนั่นเพื่อไม่ให้มันระแวดระวังเกินไปข้าจะลงมือโดยเร็วที่สุดเพื่อจะมีอะไรผิดพลาดในภายหลังเฉิงเฟยจุนจึงกล้ายืนขึ้นในที่สุดและกล่าวว่าผู้น้อยจะปฏิบัติตามคำสั่งของนายท่านอีกอย่างข้าได้รับข่าวมาว่าขุนศึกรุ่นเยาว์จำนวนมากจากเก้าแคว้นเหนืออันรกร้างกำลังเคลื่อนไหววางแผนจะไปยังนิกายจันทราหนาวเพื่อร่วมพิธีรับศิษย์ที่จัดขึ้นทุกห้าปีครั้งน่าจะมีต้นกล้าที่ดีอยู่หลายคนข้าอยากให้เจ้าคิดหาวิธีทำให้พวกเขาอยู่ต่อให้ได้สังเกตให้มากที่สุดแล้วเลือกคนที่คู่ควรที่สุดออกมาข้าจะออกหน้าด้วยตนเองเพื่อพาพวกเขาเข้าสู่สำนักชายชรานามลั่วสั่งขอรับข้าน้อยจะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยอย่างแน่นอนเฉิงเฟยจุนกล่าวด้วยความเคารพอีกครั้งไปได้ชายชรานามลั่วโบกมือไล่สีหน้าชัดเจนว่าไม่พอใจเฉิงเฟยจุนไม่กล้าพูดอะไรอีกรีบหันหลังเดินจากไปเด็กชายปิดประตูตามหลังเขาแล้วเดินกลับสู่ห้องโถงใหญ่โดยไม่แสดงสีหน้าใดๆแผนการใหญ่กำลังจะสำเร็จเหลือเพียงการลอบสังหารยงหลงจางกับเจ้าแก่สองคนเท่านั้นหากเฉิงเฟยจุนมีความก้าวหน้าก็จะสามารถควบคุมตำหนักแสงดาวและดำเนินแผนของเจ้าลัทธิได้โดยจะปล่อยโอสถที่ถูกปรับแต่งซึ่งผสานพลังอัศนีศพออกไปทำให้นักยุทธของเก้าแคว้นค่อยๆกลายเป็นทหารศพด้วยตนเองเหล่าทหารศพจะเริ่มจากการกลืนกินเนื้อและเลือดของชาวบ้านจำนวนมากแล้วต่อสู้และกลืนกินกันเองราวกับการเพาะพันธุ์แมลงพิษท้ายที่สุดผู้ที่รอดจะกลายเป็นราชาแห่งศพกลายเป็นพลังสนับสนุนอันแข็งแกร่งของพวกเหล่านิกายพันศพบัดซบในช่วงเวลาเช่นนี้กับมีเด็กเมื่อวานซืนโผล่ออกมาขัดขวางแผนของเจ้าสำนักฮึจะปล่อยไอ้เด็กนี่ไว้ไม่ได้แล้วพรุ่งนี้ข้าจะลงมือด้วยตนเองจัดการเขาและบังคับเอาเปลวเพลิงวิญญาณออกมาเฉิงเฟยจุนนั่นมันไร้ประโยชน์จริงๆดันปล่อยให้เปลวเพลิงวิญญาณของตนเองถูกแย่งไปกลางตำหนักแสงดาวสมกับเป็นคนโง่โดยแท้ช่างมันเด็กที่ชื่อหลิงฮันคนนั้นกลายเป็นนักหลอมโอสถระดับปฐพีไปแล้วจำเป็นต้องถูกกำจัดหากปล่อยไว้จะกระทบต่อแผนของเจ้าสำนักแน่นอนหลังจากที่ชายชรานามลั่วบ่นพึมพำกับตัวเองเสร็จเขาก็หันไปมองเด็กชายที่อยู่ข้างๆสีหน้าแปลกๆปรากฏขึ้นในแววตาของเขาขณะที่เขาเลียริมฝีปากเหมือนงูและพูดว่าที่รักคืนนี้ดึกแล้วเราควรเข้านอนได้แล้วเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้นเด็กชายก็แสดงสีหน้าดุร้ายทันที เขายกชายชรานามลั่วขึ้นกดเขาลงบนโต๊ะและพูดอย่างดุร้ายว่าไอ้แกดูซิว่าข้าจะเสพสมกับเจ้ายังไงชายชรานามลั่วมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกระวนกระวายและไม่มีการต่อต้านใดๆเขายกก้นขึ้นฉากนั้นสวยงามมากจนไม่มีใครกล้ามองหลังจากผ่านไปหนึ่งวันหลิงฮันก็ไปยังตำหนักแสงดาวเขาต้องการค้นคว้าข้อมูลบางอย่างเขาอาจยังไม่แน่ใจเรื่องวิทยายุทธแต่สำหรับวิชาโอสถเขารู้แน่ว่ามันเป็นมรดกที่ไม่สมบูรณ์ตำหนักแสงดาวน่าจะมีบันทึกประวัติศาสตร์เกี่ยวกับวิชาโอสถอยู่หลิงฮันต้องการตรวจสอบดูว่าเหตุใดวิชานี้จึงไม่สมบูรณ์และมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนอกจากนี้เขายังอยากรู้เกี่ยวกับนักยุทธระดับทำลายสุญตาผู้นั้นและเหตุการณ์ที่มีเจียงเย่เฟิงกับนักยุทธระดับสวรรค์อีกนับร้อยเข้าร่วมการโจมตีในเหตุการณ์นั้นแท้จริงแล้วมีสิ่งใดที่ซ่อนอยู่กันแน่แม้เขาจะยังไม่ได้ใบรับรองอย่างเป็นทางการแต่ทุกคนในตำหนักแสงดาวต่างก็ปฏิบัติต่อเขาในฐานะนักหลอมโอสถระดับปฐพี เขาต้องการค้นคว้าข้อมูลในหอเอกสารแล้วใครจะกล้าห้ามเขาเดินเข้าไปในอาคารหอสมุดซึ่งมีชั้นหนังสือเจ็ดแถวเรียงอยู่แต่ละแถวเต็มไปด้วยข้อมูลหลากหลายประเภทหลิงฮันเริ่มเปิดดูทีละเล่มเพื่อค้นหาสิ่งที่เขาต้องการรู้เขาขมวดคิ้วอย่างรวดเร็วเพราะบันทึกประวัติศาสตร์ที่มีรายละเอียดทั้งหมดนั้นเริ่มต้นเพียงประมาณ แปดพัน ปีก่อนเท่านั้นแปลกจริงตามบันทึกในประวัติศาสตร์กล่าวไว้ว่าเมื่อ เก้าพัน ปีก่อนภัยพิบัติครั้งใหญ่ได้บังเกิดขึ้นในแผ่นดินกว้างใหญ่ฆ่าชีวิตยอดยุคไปนับไม่ถ้วนอีกทั้งทำให้สืบสายแห่งวรยุทธ์และโอสถศาสตร์ต้องขาดสะบั้นลงหลังจากยุคสมัยแห่งความกลาหลผ่านพ้นไปหลายร้อยปีแผ่นดินกว้างใหญ่จึงได้รับการฟื้นฟูขึ้นใหม่กลายเป็นรูปแบบในยุคปัจจุบันหลิงฮันได้เห็นชื่อของตนเองปรากฏอยู่ในบันทึกเหล่านั้นในชาติก่อนเขาได้รับการยกย่องเป็นจอมปรมาจารย์แห่งโอสถศาสตร์ผู้คิดค้นวิชาคัมภีร์ชี้ทางสามเพิงซึ่งน่าเศร้าที่ดูเหมือนจะสูญหายไปแล้วในกาลเวลาทว่าชื่อของสองศิษย์ผู้ศึกษาโอสถจากเขากลับไม่ปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์แม้แต่น้อยไม่เพียงแค่พวกเขาแม้แต่เจียงเย่เฟิงและเฉิงลุ่ยจิงศิษย์ผู้ศึกษายุทธทั้งสองคนก็เช่นกันราวกับว่ามิได้เคยมีตัวตนอยู่บนโลกนี้เลยนอกจากนี้หลิงฮันยังไม่ได้พบประวัติของจักรพรรดิดาบและเทพธิดาหงสวรรค์แม้แต่น้อยก่อนหน้านี้เขาเคยคิดว่าจักรพรรดิดาบและเทพธิดาหงสวรรค์มีพลังสูงส่งแล้วแต่เมื่อทบทวนอีกครั้งเป็นไปได้ว่าเจ้าสำนักของทั้งสองคงเป็นตัวตนที่น่าเกรงขามถึงขีดสุดจักรพรรดิปีศาจอสุราเคยกล่าวถึงเคล็ดวิชาดาบสามลมปานทมิฬด้วยความตื่นตะลึงพร้อมทั้งล่ำร้องถึงสำนักดาบสวรรค์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจักรพรรดิปีศาจอสุรานั้นมาจากแดนเทพดังนั้นสำนักดาบสวรรค์ย่อมต้องเป็นพลังแห่งแดนเทพอย่างแน่นอนด้วยเคล็ดวิชาดาบสามลมปานทมิฬที่ปรากฏอยู่ในสำนักดาบสวรรค์เช่นนี้หรือไม่ที่สำนักดาบสวรรค์ในแผ่นดินกว้างใหญ่แท้จริงแล้วเป็นเพียงสาขาหนึ่งของตำหนักดาบสวรรค์จากแดนเทพหากสมมุตินี้ถูกต้องเช่นนั้นจักรพรรดิดาบก็ควรจะสามารถค้นพบเส้นทางในการทะลวงถึงขั้นทำลายสุญตาได้แล้วแม้กระทั่งอาจก้าวข้ามขึ้นสู่แดนเทพเช่นนั้นจักรพรรดิดาบน่าจะเป็นบุคคลที่เจิดจรัสดุจดาวนำโชคแห่งยุคสมัยไฉนเลยจึงไม่มีแม้แต่ครึ่งบรรทัดปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์เรื่องนี้ทำให้หลิงฮันไม่อาจเข้าใจได้เลยเหตุกลาหลครั้งใหญ่เมื่อ เก้าพัน ปีก่อนนั้นหรือว่าแท้จริงแล้วเกิดจากการร่วมกันล้อมโจมตีเจ้ายุทธขั้นทำลายสุญตาโดยเจียงเย่เฟิงและพรรคพวกทว่าหากสำนักดาบสวรรค์สามารถติดต่อกับแดนเทพได้จริงเหตุใดจึงตกอยู่ในสภาพน่าสลดถึงขั้นต้องแลกด้วยชีวิตของผู้ฝึกตนขั้นสวรรค์นับหลายร้อยคนเพื่อทำลายอีกฝ่ายหลิงฮันวางคัมภีร์โบราณลงแล้วพลิกหาในส่วนบันทึกภูมิศาสตร์และการจัดวางอำนาจของแต่ละแคว้นในเขตแดนเหนือผู้แข็งแกร่งที่สุดมีเพียงระดับทารกจิตวิญญาณเท่านั้นซึ่งหากเล่าไว้ก่อนแล้วเขตอื่นทั้งสามทิศใต้ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกกลับมีพลังยุทธสูงส่งกว่ากันเล็กน้อยถึงขั้นมีผู้ฝึกตนขั้นสวรรค์ปรากฏอยู่ไม่น้อยทีเดียวในที่แจ้งอย่างน้อยแต่ละเมืองล้วนมีผู้ฝึกตนขั้นสวรรค์อยู่ราวสิบคนซึ่งล้วนสูงล้ำยิ่งกว่าพลังของเขาในชาติปางก่อนเสียอีกหรือว่าชาติที่แล้วของข้าเกิดมาในยุคปลายของสมัยแห่งวรยุทธ์ถึงได้มีผู้ฝึกตนขั้นสวรรค์เพียงเจ็ดคนทั่วล่าแม้จะนับรวมสำนักใหญ่อย่างสำนักดาบสวรรค์ด้วยก็เก่งว่าจำนวนผู้ฝึกตนขั้นสวรรค์คงจะไม่มากนักกระมัง ทว่าหลังจากความโกลาหลนั้นผ่านไปเพียงไม่กี่ร้อยปี วรยุทธ์กลับเบ่งบานเฟื่องฟูถึงขีดสุด เกิดผู้ฝึกตนขั้นสวรรค์ขึ้นนับหลายร้อยคน และพวกเขาได้ร่วมกันต่อสู้กับยอดยุทธทำลายสูญตาอย่างไม่คิดชีวิต จนกระทั่งบัดนี้ยุคทองแห่งวรยุทธ์ได้เวียนมาอีกครั้ง เหล่ายอดยุทธขั้นสวรรค์ต่างทยอยปรากฏขึ้นอย่างเนืองแน่น หรือว่ามหันตภัยครั้งใหม่กำลังจะบังเกิดขึ้นอีกหนหลิงฮันลูบจมูกเบาๆก่อนจะอ่านต่อ แคว้นกลางนั้นเป็นดินแดนที่รุ่งเรืองด้านวรยุทธ์ที่สุด และว่ากันว่ามียอดยุทธระดับทำลายสุญตาเฝ้าคุ้มครองอยู่ด้วย หากเป็นเมื่อขาแรกที่หลิงฮันเพิ่งถือกำเนิดใหม่ เขาคงต้องร้องอุทานออกมาว่า บัดซบมีตัวตนขั้นทำลายสุญตาอยู่แบบมีชีวิตจริงๆหรือทว่าบัดนี้เขาเคยเห็นแม้กระทั่งเทพวิญญาณที่มีชีวิต ดังนั้นการมีอยู่ของผู้ฝึกตนขั้นทำลายสุญตาจึงไม่ได้ทำให้เขารู้สึกหวาดหวั่นมากนัก ส่วนจำนวนของผู้ฝึกตนระดับทำลายสุญตาในแคว้นกลางนั้น ไม่มีผู้ใดทราบแน่ชัด ทว่าหลิงฮันกลับพบข้อมูลเกี่ยวกับสำนักดาบสวรรค์ พลังอำนาจนี้เป็นหนึ่งในสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดของแคว้นกลาง และมีผู้ฝึกตนขั้นทำลายสุญตาสังกัดอยู่ด้วยสำนักดาบสวรรค์แห่งนี้จะใช่สำนักดาบสวรรค์ในชาติปางก่อนของเขาหรือไม่ หลิงฮันคิดว่าคงไม่ผิดแน่ เช่นนั้นหากเขาสามารถเดินทางไปยังสำนักดาบสวรรค์เพื่อค้นดูบันทึกโบราณได้ ก็จะสามารถสืบหาต้นตอและบทสรุปของมหันตภัยเมื่อ เก้าพัน ปีก่อนได้อย่างแน่นอนแต่ว่าสำนักนี้ดูเหมือนจะไม่เปิดรับศิษย์ หากมิใช่เช่นนั้นข้าคงสามารถแฝงกายเข้าไปด้วยม่านบังตาของหอคอยดำ และด้วยพลังของโลหิตทองดูดวิญญาณ ข้าก็สามารถทะลุห้องสมบัตินับไม่ถ้วน และไขกลอนทุกประตูได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้สำนักเมฆหงส์ซึ่งเทพธิดาหงสวรรค์สังกัดอยู่ ก็ถูกตั้งขึ้นในแคว้นกลาง เช่นเดียวกับสำนักดาบเทพอาทิตย์อัสดงของจักรพรรดิดาบตะวันลอน ใช่แล้วเมื่อข้ามีพลังสูงพอจะต้องไปเยือนแคว้นกลางให้ได้ หลิงฮันเปิดคัมภีร์ต่ออีกคู่หนึ่งก่อนจะลุกขึ้นออกจากห้อง แม้เขาจะไขปริศนาในใจบางส่วนได้ แต่ปริศนาที่เพิ่มขึ้นกลับมีมากยิ่งกว่าเดิม ทำให้อกเต็มไปด้วยความขุ่นมัว หลิงฮันสอบถามเกี่ยวกับวัตถุดิบอีกสามชนิดที่จำเป็นสำหรับการปรุงโอสถเม็ดยาฟื้นคืนวิญญาณ แต่ดังที่คาดไว้ ตำหนักแสงดาวไม่ได้มีวัตถุดิบเหล่านั้น วัตถุดิบทั้งสามล้วนเป็นสมุนไพรระดับปฐพี เช่นนี้การที่ตำหนักแสงดาวซึ่งเป็นเพียงสำนักงานใหญ่ของหอโอสถสวรรค์ในเก้าแคว้นแดนลกล้างเหนือ จะไม่ได้ครอบครองไว้ก็นับว่าเป็นเรื่องปกติ แทบแน่นอนว่าหากเขาเดินทางไปยังเมืองใหญ่ในใจกลางแดนลกล้างเหนือสำนักโอสถสวรรค์ที่นั่นย่อมต้องมีวัตถุดิบทั้งสามชนิดอย่างแน่นอน หลิงฮันออกจากตำหนักแสงดาวแล้วมุ่งหน้าไปยังโรงเตี๊ยมที่พักทว่าระหว่างทางกลับสัมผัสได้ถึงความไม่สู้ดีบางประการ มีผู้ติดตามเขาอยู่ หลิงฮันมั่นใจแทบทันทีด้วยจิตสัมผัสระดับขั้นสวรรค์อันเฉียบคมเหนือสามัญการถูกจ้องมองซ้ำๆย่อมทำให้เขารู้สึกได้อย่างเป็นธรรมชาติทว่าในขณะนี้เขายังไม่อาจแน่ชัดได้ว่าผู้ใดกันแน่ที่ติดตามมาหลิงฮันยังคงรักษาท่าทีสงบนิ่งเดินเลี่ยงไปยังเส้นทางที่มีผู้คนบางเบาลงเรื่อยๆหลังจากเดินได้ครึ่งชั่วยามจึงมาถึงทางแยกแห่งหนึ่งร่างของเขาพลันวูบหายเข้าไปในหอคอยดำไม่นานนักเงาร่างของชายชราได้ปรากฏขึ้นเขายืนอยู่ข้างทางแยกนั้นชำเลืองสายตาไปยังทิศทางเบื้องหน้า สีหน้าเผยแววสงสัยเล็กน้อยชายชราผู้นี้ก็คือชายชราแซ่ลั่วที่หลิงฮันพบเมื่อวานนี้เองด้วยเพราะความสำคัญของเปลวเพลิงวิญญาณเขาจึงเริ่มลงมือในวันที่สองคอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของหลิงฮันเพื่อหาโอกาสลงมือเดิมทีทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นพอหลิงฮันมุ่งหน้าไปยังเส้นทางที่มีผู้คนบางตาราวกับจงใจสร้างโอกาสให้เขาเองทว่าผิดคาดเด็กหนุ่มผู้นี้กลับหายวับไปในทันทีที่เลี้ยวเข้าในตอกเล็กเขาหายไปไหนกันชายชราแซ่ลั่วเผยสีหน้าคุ้นคิดสงสัยเพราะด้วยพลังบ่มเพาะในขั้นแท่นวิญญาณเขามั่นใจว่าหลิงฮันไม่มีทางล่วงรู้การสะกดรอยของเขาได้ทว่าฝ่ายนั้นกลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแสดงว่าหลิงฮันได้รู้ตัวตั้งแต่แรกแล้วเด็กคนนี้ช่างไม่ธรรมดาสมกับที่ไม่อาจประมาทได้แม้แต่น้อยชายชราเดินวนอยู่บริเวณนั้นเนิ่นนานพยายามค้นหาความลับเบื้องหลังการหายตัวของหลิงฮันทว่าจนแล้วจนรอดก็ทำได้เพียงส่ายหน้าก่อนจะทะยานกายจากไปในขณะเดียวกันหลิงฮันไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นแต่กำลังจ้องมองเปลวเพลิงวิญญาณภายในหอคอยดำขณะนี้การหลอมรวมของเปลวเพลิงวิญญาณทั้งสองดวงได้ใกล้ถึงจุดสูงสุดแล้วอีกเพียงครึ่งชั่วยามเท่านั้นก็จะสำเร็จสมบูรณ์หลิงฮันรอคอยอย่างอดทนและดังคาดไม่ทันครึ่งชั่วยามเปลวเพลิงสีชาดก็โฉบวาบเข้ามาหาเขาหมุนวนอยู่รอบตัวพลางส่งกระแสจิตว่าอียาอียาลิงลิงฮันทว่าไม่นานหลังจากนั้นเปลวเพลิงวิญญาณกลับส่งกระแสจิตอีกครั้งหลิงฮันถึงกับตกตะลึงเปลวเพลิงวิญญาณสามารถพูดได้แล้วหรือไม่น่าแปลกใจเลยที่เปลวเพลิงวิญญาณต้องการกลืนกินและหลอมรวมเปลวเพลิงประหลาดอื่นๆเพราะไม่เพียงแต่ทำให้พลังเปลวเพลิงเพิ่มพูนขึ้นหากยังทำให้สติปัญญาเจริญก้าวหน้าด้วยเฮ้อเฮ้อเจ้าพูดได้เช่นนี้เช่นนั้นคงปล่อยให้เจ้าอยู่ในมือข้าเฉยๆไม่ได้อีกแล้วกระมังไม่อย่างนั้นความลับทั้งหลายของข้าคงถูกเจ้าล้วงไปจนหมดแน่ลิงฮันหัวเราะเบาๆเปลวเพลิงวิญญาณกระโดดขึ้นมาบนบ่าเขาทว่าประหลาดนักเสื้อผ้ากลับหาได้ถูกไฟไหม้ไหม้ทั้งนี้เพราะเปลวเพลิงวิญญาณมีการควบคุมตนเองอย่างดีเยี่ยมและยิ่งกว่านั้นสถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ภายในหอคอยดำทุกสรรพสิ่งล้วนอยู่ภายใต้การควบคุมของหลิงฮันมันส่งเสียงอีกครั้งข้าก็อยากมีนามด้วยเจ้าก็อยากมีชื่อด้วยหรือหลิงฮันเกาศีรษะเล็กน้อยแล้วเอ่ยว่าเรื่องตั้งชื่อไม่ใช่ความถนัดของข้าเลยแต่ไหนๆก็มีเจ้าหอคอยน้อยอยู่แล้วเช่นนั้นเจ้าก็ชื่อเพิงน้อยเถิดเพิงน้อยข้าคือเพิงน้อยเปลวเพลิงวิญญาณดูเหมือนไม่ติดใจในชื่อเรียกกลับกระโดดโลดเต้นบนบ่าของหลิงฮันด้วยความยินดีเป็นล้นพ้น ในขณะนั้นเองชายชราแซ่ลั่วก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งในตอกเล็กเดิมทีเขาทำทีเสมือนจากไปแล้วแต่แท้จริงกลับซุ่มซ่อนอยู่ด้านข้างเพื่อสังเกตดูว่าหลิงฮันใช้วิธีประหลาดใดในการซ่อนตัวหรือไม่เพราะการที่ผู้ฝึกตนขั้นแท่นวิญญาณอย่างเขาไม่อาจจับสัมผัสการหลบหนีของเด็กหนุ่มได้โดยสิ้นเชิงเป็นเรื่องที่ยากจะเชื่อได้อย่างไรก็ตามเมื่อเฝ้ารอดูเนิ่นนานจนหมดความอดทนเขาจึงคิดว่าหลิงฮันคงหนีไปได้จริงๆกระมังเพราะต่อให้มีวิชาหลบลี้ซ่อนตัวใดๆก็ไม่น่าจะสามารถหลบซ่อนได้นานถึงเพียงนี้เขาเดินวนเวียนอยู่ในบริเวณนั้นอีกหลายรอบสุดท้ายจึงจากไปจริงๆหลิงฮันพยักหน้าเบาๆครั้งนี้ชายชราแซ่ลั่วได้จากไปอย่างแน่นอนนิวนิวช่วยข้าตามไปดูเจ้าชราเฒ่านั้นหน่อยว่ามันไปพำนักอยู่ที่ใด หลิงฮันหันไปกล่าวกับฮูนิว เด็กน้อยคนนี้โดยปกติมักอาศัยอยู่ภายในหอคอยดำ เพราะที่นั่นนอกจากจะสามารถหาอะไรกินได้ตามใจแล้ว ยังสามารถวิ่งเล่นหรือออดอ้อนหลิงฮันได้ตามอำเภอใจ อีกทั้งพื้นที่กว้างใหญ่เพียงพอสำหรับนางจะวิ่งโลดเล่นอย่างสุดเหวี่ยง ยิ่งไปกว่านั้นเด็กสาวน้อยยังเลี้ยงหมาป่าและหมูป่าไว้หลายตัว ทว่ามิใช่เลี้ยงไว้เป็นเพื่อน แต่หากเลี้ยงไว้เป็นเหยื่อเสียมากกว่า ฮูนิวพันตาเป็นประกาย ตบหน้าอกน้อยๆของตนแล้วกล่าวว่า เดี๋ยวให้นิวจัดการเอง จากนั้นเด็กน้อยก็ทะยานออกจากหอคอยดำติดตามชายชราแซ่ลั่วไป ส่วนหลิงฮันเองจึงหันหลังกลับไปยังโรงเตี๊ยม แม้แต่ผู้ฝึกตนขั้นมหาสมุทรจิตวิญญาณเองยังทำได้เพียงอ้าปากค้างต่อความเร็วของฮูนิว และบางทีนางอาจมิได้ด้อยไปกว่าผู้ฝึกตนขั้นแท่นวิญญาณด้วยซ้ำ ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยจึงหาได้ต้องกังวลไม่ อีกทั้งใครเลยจะระแวงสงสัยเด็กหญิงตัวน้อยวัยเพียงห้าหกขวบเล่า หากหลิงฮันตามไปเองอาจทำให้ฮูนิวถูกเปิดโปงได้ ดังนั้นเขาจึงกลับไปยังโรงเตี๊ยมด้วยความสบายปลอดโปร่งมอบหมายหน้าที่สอดแนมให้ฮูนิวแทน ไม่นานนักฮูนิวก็กระโจนกลับเข้ามาในอ้อมแขนของหลิงฮัน ออดอ้อนพลางกล่าวว่า นิวช่วยหลิงฮันหาที่อยู่ของคุณตาเจอแล้ว เก่งมากหลิงฮันลูบศีรษะฮูนิวด้วยความเอ็นดู ทำให้เด็กหญิงเผยสีหน้าเคลิบเคลิ้มราวกับลูกแมวตัวน้อย ดูเพลิดเพลินเป็นอย่างยิ่ง หลิวยู่ทงและลี่ซื่อฉานสบตากัน เผยแววตากังวลใจออกมา ความหวงแหนของฮูนิวที่มีต่อหลิงฮันดูทวีความรุนแรงขึ้นทุกวัน บัดนี้เพียงพวกนางเข้าใกล้หลิงฮัน เด็กหญิงตัวน้อยก็จะโผล่เข้ากอดหลิงฮันแล้วแสร้งทำท่าทีออดอ้อนอย่างไม่รู้จักอาย ไม่เปิดโอกาสให้ผู้ใดได้ใกล้ชิดแม้แต่น้อย ใครจะไปคิดเล่าว่าศัตรูหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกนางตอนนี้กลับกลายเป็นเด็กหญิงตัวน้อยกระจ้อยคนนี้ไปเสียได้ ตกค่ำหลิงฮันปล่อยให้ฮูนิวนำทาง พวกเขาเดินทางไปยังเขตตอนเหนือของเมืองเล็กนอกกำแพง มาหยุดอยู่ห่างๆจากเรือนพักชายชราแซ่ลั่วอาศัยอยู่ แน่นอนว่าพวกเขายังคงเว้นระยะห่างพอสมควร เพราะชายชราผู้นั้นมีพลังบ่มเพาะอยู่ในขั้นแท่นวิญญาณข้าขบคิดดูแล้วกลิ่นอายที่ชายชราแซ่ลั่วผู้นั้นแผ่ออกมาให้ความรู้สึกคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดหลิงฮันวางค้างพาดบนมือพลางคุ้นคิดขณะอยู่ในหอคอยดำก่อนหน้านี้เขามัวแต่สังเกตการเคลื่อนไหวของชายชราจึงไม่ได้ใส่ใจในรายละเอียดทว่าเมื่อคิดทบทวนบัดนี้กลิ่นอายของอีกฝ่ายนั้นช่างแปลกประหลาดนักข้าเคยสัมผัสกลิ่นอายเช่นนี้มาก่อนแต่เป็นที่ไหนกันเขาขบคิดอยู่ครู่หนึ่งแต่กลับนึกไม่ออกสุดท้ายตบศีรษะเบาๆพลางเอ่ยว่าจริงสิข้ายังมีดวงตาแห่งสัจธรรมอยู่นี่นาทันใดนั้นพลังวิญญาณก็ไหลเข้าสู่ดวงตาข้างขวาเส้นสายลวดลายลี้ลับปรากฏขึ้นบนลูกในตาอย่างเงียบงันสายตาของหลิงฮันกำแพงรอบคฤหาสน์ค่อยๆโปร่งใสขึ้นทีละชั้นทีละชั้น สายตาของเขาทะลุผ่านกำแพงไปได้ทีละชั้นทีละชั้นทั้งเรือนค่อยๆกลายเป็นโปร่งใสเผยให้เห็นทุกรายละเอียดอย่างชัดเจนถึงที่สุดบัดซบทว่าเมื่อสายตาทะลุเข้าไปเห็นภาพภายในคฤหาสน์หลิงฮันถึงกับหน้าซีดเผือดแทบอาเจียนเอาอาหารค่ำเมื่อคืนออกมาเขารีบร้อนยกดวงตาแห่งสัจธรรมมุมปากกระตุกด้วยความสะอิดสะเอียนรู้สึกราวกับโลกทัศน์ของตนกำลังแตกสลายเขาเห็นชายชราแซ่ลั่วนอนคว่ำอยู่บนพื้นก้นชูชันขึ้นขณะที่ด้านหลังมีเด็กชายคนหนึ่งบัดซบเพียงแค่คิดซ้ำอีกครั้งก็ทำให้หลิงฮันแทบจะอาเจียนได้ในทันทีหน้าสะอิดสะเอียนหน้าขยักขยงถึงที่สุด เงาล่างหนึ่งทะยานออกจากคฤหาสน์เป็นชายชราแซ่ลั่วนั่นเองก่อนหน้านี้เขากำลังเพลิดเพลินอยู่ทว่าอยู่ๆก็รู้สึกได้ถึงสายตาแปลกประหลาดที่จ้องมองมาทำให้เขาตื่นตระหนกตกใจยิ่งรีบยกกางเกงขึ้นแล้วกระโดดขึ้นไปบนกำแพงลอบกวาดตามองไปยังรอบบริเวณทว่าหลิงฮันได้พาฮูนิวลอบเข้าไปในหอคอยดำตั้งแต่เนิ่นๆแล้วชายชราจึงหาได้พบเงาไข่ไม่คิดเพียงว่าตนเองตาฝาดไปสุดท้ายจึงกระโดดกลับเข้าไปในคฤหาสน์ซึ่งแน่นอนว่าการต่อสู้อันยิ่งใหญ่กำลังรอเขาอยู่ภายในนั้นโอ้ตาข้าแทบแตกสลายหลิงฮันสบถออกมาเฮ้อไม่ไหวไม่ไหวข้าต้องรีบล้างตาโดยด่วนมิเช่นนั้นเกรงว่าจะเป็นปมฝังใจไปตลอดชีวิตไฉนโลกนี้จึงมีเรื่องอุบาทอัปปีเช่นนี้ได้กันข้าจะต้องใช้ดวงตาแห่งสัจธรรมอย่างระมัดระวังยิ่งขึ้นจากนี้ไปหากได้เห็นฉากเช่นนั้นบ่อยๆเกรงว่าข้าคงอายุสั้นแน่หลังขนลุกขนพองจากความน่าขยะแขยงอยู่ครู่ใหญ่หลิงฮันจึงค่อยๆสงบใจลงและคุ้นคิดว่าแปลกนักเหตุใดผู้ฝึกตนขั้นแท่นวิญญาณถึงได้หลบหนีซ่อนตัวอยู่ในที่เช่นนี้แล้วเหตุใดจึงติดตามข้าข้าเพิ่งมาถึงเมืองนี้ไม่นานยังคงไม่มีเวลาทำให้ผู้ใดเคืองแค้นมีเพียงเฉิงเฟยจุนเท่านั้นหรือว่าชายชราเท่านั้นจะเกี่ยวข้องกับเฉิงเฟยจุนเฮ้อเป็นไปได้หรือไม่ว่าเฉิงเฟยจุนเป็นเด็กหนุ่มรับใช้อาวุโสของชายชราแซ่ลั่วนั่นช่างน่าชังยิ่งนักไม่ได้ข้าต้องสังหารมันเสียมิเช่นนั้นภาพอุบาทเช่นนั้นคงตามหลอกหลอนข้าชั่วชีวิตหลิงฮันหวนกลับสู่โรงเตี๊ยมและมอบหมายภารกิจให้จูอู่จิวให้คอยจับตาดูเฉิงเฟิงจุนจูอู่จิวได้รับการสนับสนุนจากหลิงฮันจนได้ล้างแค้นศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตทั้งยังได้รับโอสถวิเศษและอาหารชั้นเลิศจากหลิงฮันมาตลอดจิตใจเขาจึงเปี่ยมล้วนด้วยความภักดีเมื่อหลิงฮันมอบหมายหน้าที่ให้ย่อมได้รับความยินดีอย่างยิ่งหลิงฮันสีหน้าเจ้าดูไม่ค่อยดีเลยนะหลิวยู่ทงกับลี่ซื่อฉานกล่าวด้วยความเป็นห่วงสีหน้าของหลิงฮันในยามนี้ราวกับถูกแม่เฒ่าชราเหยียบซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายร้อยครั้งมืดดำจนแทบไร้สีเลือดหลิงฮันโบกมือไปมาใบหน้าถอดสีพลางกล่าวว่าอย่าอย่าทำให้ข้าต้องนึกถึงมันอีกเลยหลิวยู่ทงกับลี่ซื่อฉานถึงกับงุนงงไปหมดพวกนางคิดไม่ออกเลยจริงๆว่ามีเรื่องใดที่สามารถทำให้หลิงฮันหวาดผวาได้ถึงเพียงนี้หลิงฮันพักอยู่ในโรงเตี๊ยมต่อเนื่องอีก สองสาม วันโดยไม่ได้ออกไปไหนเลยเอาแต่ฝึกฝนเพื่อเสริมความมั่นคงของพื้นฐานพลังขณะนี้เขาอยู่ในขั้นปลายของชั้นที่เก้าพุ่งพวยทาราแล้วมีคุณสมบัติพอจะทะลวงเข้าสู่ขั้นมหาสมุทรจิตวิญญาณได้แต่ปัญหาก็คือเวลาที่เขาใช้ฝึกฝนในขั้นพุ่งพวยทารานั้นสั้นเกินไปประกอบกับการกลืนกินพลังอสูรและดูดซับโอสถขี้ผึ้งพิษร้อยชนิดทำให้พลังบ่มเพาะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วพื้นฐานพลังของเขาจึงยังไม่มั่นคงดีนักหากฝืนทะลวงขั้นในเวลานี้เกรงว่าอนาคตเมื่อไต่ระดับขึ้นสูงกว่านี้จะต้องพบกับอุปสรรคใหญ่อย่างแน่นอนด้วยเหตุนี้หลิงฮันจึงไม่ได้เร่งรีบทะลวงขั้นหากแต่เลือกที่จะตั้งใจฝึกปือพลังให้มั่นคงเสียก่อนตั้งใจไว้ว่าจะทำการทะลวงหลังจากนี้ราวสองเดือนนักยุทธวัยสิบเจ็ดปีที่ก้าวสู่ขั้นมหาสมุทรจิตวิญญาณได้นับว่าเป็นเรื่องที่น่าตกตะลึงอย่างยิ่ง แน่นอนว่าเมื่อเทียบกับหยานเทียนเจ้าหรือฮูนิวในอนาคตแล้วก็ยังห่างชั้นอยู่มากพลังศักยภาพของเด็กน้อยผู้นั้นช่างน่าผันพึงถึงขีดสุดอย่างไรก็ตามการที่หยานเทียนเจ้าสามารถมีพลังบ่มเพาะถึงขั้นมหาสมุทรจิตวิญญาณได้คงมีความเกี่ยวข้องกับวิชากลืนกินที่เขาฝึกฝนอยู่ฮูยินเหยียนถ่ายทอดสาขาวิชานั้นให้แก่หยุนชวงชวงเช่นนั้นนางเองก็น่าจะเคยฝึกฝนเช่นกันและอาจถูกหยานเทียนเจ้ากลืนกินพลังบ่มเพาะไปแล้วกระมังหากมิเช่นนั้นหลิงฮันก็นึกหาสาเหตุอื่นไม่ออกเลยว่าทำไมหยานเทียนเจ้าถึงสามารถทะลวงถึงขั้นมหาสมุทรจิตวิญญาณได้ในเพียงเวลาไม่กี่วันอย่างไรก็ตามหลังจากนั้นการเพิ่มพูนพลังของหยานเทียนเจ้าก็น่าจะกลับไปเป็นตามปกติหากไม่ใช่เช่นนั้นภายในเวลาเพียงไม่กี่วันเขาคงไม่สามารถทะลวงสู่ขั้นแท่นวิญญาณจากนั้นอีกไม่กี่วันก็ก้าวสู่ขั้นทารกจิตวิญญาณและต่อไปอีกเพียงไม่นานก็คงเข้าสู่ขั้นทำลายสุญตาได้ทันทีโลกใบนี้ซับซ้อนยิ่งกว่าหลิงฮันเคยคาดคิดไว้หลายเท่าบัดนี้เป็นยุคที่วรยุทธ์รุ่งเรืองถึงขีดสุดเหล่าอัจฉริยะน้อยใหญ่ผุดขึ้นมาราวกับหยาดฝนหากผู้ใดปรารถนาจะยืนอยู่ณจุดสูงสุดก็ต้องฝ่าฟันการแข่งแย่งชิงดีและต่อสู้ห้ำหันกับเหล่าอัจฉริยะนับพันนับหมื่นหลังจากผ่านไปอีกหลายวันจูอูจิวก็นำข่าวกลับมาเสียทีบอกว่าเฉิงเฟยจุนได้ติดต่อกับชายชราแซ่ลั่วเป็นที่แน่นอนแล้ว